What the fuck?
ต่อแล้ว
ลังเก็บของเก่า
ไอ้เบนซ์มา
หลัง
เฮ้ยวินวอล์ก
ไปฝั่งแล้วเจอกันลุ้นลุ้นลุ้น
มานี่ดิ
โดนเรดโดนเรด
<laughs> โดนกูเผา
ที่ไม่รู้
เบนซ์มา
ขวา
อุ้ยเบนซ์มาไม่มี
รถแตกเป็นอะไรอะ
ขวาล่างก็ได้
อยู่กับโปรอยู่กับโปร
แตกขวาล่าง
ขวาบนขาว
ขวา ขวากลางไม่มีโทเทม
อยู่ซ้ายอ่ะ
ฉีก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 
ซ้ายบนซ้ายบนขาวกูปั่นแล้วไม่เห็น
โทเทมน่าจะอยู่ซ้ายอะพี่
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้า
หน้าซ้ายล่างนะลองหาดูปั่นปั่นบนนะ
กูไปดูให้ปั่นเลย
นะมีคนไม่เชื่อด้วย
เอ้ย
ลากมาแมทชึบลากมาแมทชึบ โอ้ยโดนหลอก ฉีกฉีกฉีก
เฮ้ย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 อย่าเลี้ยวมันเลย
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้า
หายหาย
หายแล้วหายแล้ว หมายถึงรูนหาย
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้า
คนในใจหาย
เอ้ย
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้า
ปั่นได้มีสองเครื่อง
ยิงแล้วไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
เว้ยเป็นตัวเลยเป็นตัวเลย
เบนหิวไหนเบน
โอ้ยไล่ผิดคนแล้วนะต้องไล่กูนะอยากให้ล้มอ่ะ
ไม่โดนหลอกไฟ
โอกไปทีเมื่อกี้โอกไปทีนึงนะโอกไปทีนึง
อุ้ย
ปั่นซ้ายบนปั่นซ้ายบน
เล่นเป็นนะขอหลอกไปเป็นนะฉีกฉีกเยอะๆกูบอกแล้วว่าฉีกเยอะเล่นไม้แผ่นเดียวนะแมททึบตรงที่มึงปั่นเสร็จ
เล่น เล่นอยู่บ้านเล็กนะพี่ ไปแล้วเจอกัน
มีการหน้าต่างปะ
ไม่มีมั้งมันไม่ข้ามเลย
เฮ้ยเฮ้ยหลอกไฟสเต็ปนี้
เออขอหลอกเบนหลอกเบนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย moonwalk moonwalk
กูเจน
ฉีกเยอะๆจะหลอกอยู่กับที่
กูเจน เฮ้ยลมแล้ว
โอ้โหจบละ
อ๋อ
What the fuck?
รอบนี้ มันเฟกแท็กซี่ไม่ได้ เฮ้ยเบียดเมน
ไอเจมส์ไปรอช่วยเลย
เจมส์รอช่วยเดี๋ยวกูจีให้เดี๋ยวกูจีให้เจมส์
ปั่นอยู่ 50 เปอร์ ปั่นอยู่ซ้ายบนโล่งๆแบบโล่งโบๆเลย เฮ้ยมันเจอพี่เอก
โอ้ยเอ้ยจีไม่ทันในสัตว์ไม่โอกไม่โอก
ไปงั้นอะ
ไปสักคนก็ได้
ไม่โอกไม่โอกขอไม่โอก
ต้องไปเทรดต้องไปเทรดเอ้ยมันกลับแล้วนะ
กลับแล้ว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  เขี้ยวหมายโคตรหน่อยเลยตามรอบรถไม่มีเลยไอ้สัตว์
เอาอ่ะพี่เจมส์ทำได้
ตึกตักตึกตักตึกตักไอ้เจมายัง
หลอกอยู่ตรงนั้นน่ะหลอกอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้วะ
กูโดนให้กูโดนให้กูโดนให้เข้าเลยเข้าเลย
มาแล้ว
ทันป่ะน่ะ
ล้มแทนเลย
พี่เจมส์ระวังดึงหลัง
ไม่ได้อีกไอ้เหี้ยโดนดึงหลังกูว่า
กูฮิวอยู่กูลงไป
เชิงเชิง
กูลงให้ก่อนเดี๋ยวเฟสสอง
เชิงเชิง เชิงเชิง เออ
นี่ไงทำไมอ่ะ
เอาสวย
เฮ้ย save the best นะพี่
มาดัง
ใช่ใช่ใช่ช่างมัน
เซตเบสเซตเบสเซตเบส
ช่างมันช่างมันช่างมันตีเจไปสองทีแล้ว
ก็นี่ไงตีเจไปสองทีแล้วตีเจไปสองทีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไปขึ้นมา
เพื่ออะไรผมมีฮิวนะผมมีฮิว
โอเค
เฮ้ยมันหายตัวอาจจะซ้ำผมนะพี่
อยู่พี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอเค ไล่ยาวพี่เดี๋ยวผม
มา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 
อยู่กับพี่ยาวๆ
รู้เรื่อง มาแล้วพี่มาแล้วพี่
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ ตายยากไปก่อนเลยละกัน
มันแค้นเหรอ มันแค้นเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ย
พับไม้แล้ว
มันแคสแหละดูทรง
คือไม้ตัวนี้เป็นแมททึบไม้ตัวซอยไปเล่นก็แมททึบไอ้เหี้ยมีบ้านฟ้าที่เล่นเล่นได้อยู่
โหแมททิปทางนั้นเลยพี่
ใช่ ไปสองคนน่ะ ไปแล้วนะถึงแล้ว
ต้องไปดึงวะเดี๋ยวให้ปั่น
มาดิ
ต้องดิ
ได้ ข้างล่างเหลือเครื่องหนึ่งอะใครไม่โดนไล่ไปปั่น
อุ้ย
ไอเจไปดึงยัง
มาแล้วมาแล้ว
ดึงละ ดึงละ
กูปั่นตรงรถแตก
โอ้แสดงว่าเครื่องอยู่ติดกันอยู่นะ กลางล่างขวาล่าง อ๋อเครื่องอยู่ซ้ายบนได้ไม่ได้
อุ้ยโอ้โห ตีถึงเฉยสัตว์นี้
เจมมึงต้องไปบล็อกมึงไปบล็อกไปช่วยเสร็จดิช่วย
ไอ้แกไอ้เฮียใต้ดินอีกแล้วนะ
เออได้ถึงแล้วพี่
เสร็จดิ เจมมึงต้อง ช่วยให้ได้นะ มึงเนียนไว้ก่อนก็ได้มึงเนียนไว้ก่อน เนียนไว้ก่อนมึงเนียนไว้ก่อนอย่าให้เขาเห็นเนียนตรงรถแหละ หาที่เล่นก่อน เดินไปหายเบนซ์เดินไปหายเบนซ์เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
เดินมาแล้ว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 
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
แล้วฮิวเลยไอ้เจม
ทืบเครื่องแรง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 
แล้วมึงก็กลับไปบล็อกแล้วมึงก็คอยมาบล็อกอ่ะบล็อกให้เดนเบสหาย
กลับไปแล้ว ไม่อยู่กูอยู่กู
อยู่เลยอยู่เลย
โอ้ยมันยัดไม้เลยเหรอ
เออ
โอ้โหยัดไม้เลยเหรอ
ไปซ้ำเครื่องเบนซ์อะไปซ้ำเครื่องเบนซ์ไปซ้ำเครื่องเบนซ์
ไปปั่นบนกันได้
มันก็จะเกินไปอ่ะป่ะ
แล้วไปเป็นอยู่ไหนอะ
รถเหลืองหน้าต่างกลางเปิดเบนซ์ เอากูเหรอ
มันก็เกินไปอ่ะป่ะ
น่าจะหายกายนะ
โอเคพี่ผมเนียนละ
หากายแล้วไปหานั่นแหละเครื่องที่เครื่องนั่นแหละไปหาที่เครื่องนั่นแหละ
อ๋อน่าจะเจอนะ ฉีกก่อน เจอแล้วพี่
เล่นมาเล่นตรงโซนนี้ได้
Save the best ไม่เหรอใช่ป่ะน่ะ
ใช่ไอเจมต้องไปบล็อกเจมไปบล็อกเลย
ไปเดี๋ยวไปบอกให้
กูปั่นนะ
ดูเรื่อง
กายตรงนั้นไม่มีไม้
ถ้าไม่ไหววิ่งมาหากูกูล้มให้ได้ กูยังไม่โดนแขวนอ่ะ
มี ขวากลางมีไม้ป่ะพี่พี่เป็นวิ่งมา
ไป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 จีแล้วจีแล้วสบอดแล้วสบอด
โอเคพี่
ไปขวาล่าง
โอ้ยเป็น LT อ่ะ
ไล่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 
พี่หายละผมเล่นร่างกลางนะ
ไม่เอาไม่เอา
ตั้งกลางสี่แถวนะ
ดัก
พี่ดัก
เออ มึงต้องไปไม้ปะ
พี่บล็อกเลยบล็อกเลยสวย
เออบล็อกไปเลยบล็อกเลยเจมบล็อกอีกทีนึงไปเลยก็ได้นะบล็อกไปเลยให้เบนปั่น
ผมเล่นบ้านเล็กผมเล่นบ้านเล็ก
อย่าไปล้อม basement เด็ดแล้วไปบล็อก basement ทำไมอ่ะเจม
มันหาไม่เจอตาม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 
ขวากลางมีไม้อยู่ ทันวะเนี่ย
ไปฉายหมดไปฉายหมดไปฉายหมด
ผมพับเลยนะ
หลอกเป็นนะหลอกเป็นนะเออ
ครับ
ไปไปไป เข้าบ้านฟ้าเลยกาย
ได้ได้พี่
อยู่ตรงมุมบ้านฟ้าอยู่มุมบ้านฟ้าฝั่งไม้บอก
พี่หลอกไป
เล่นไปเล่นไป พี่เราบล็อกให้ รถเหลืองไปรถเหลืองไปรถเหลืองได้ไกลเออไปรถเหลืองโดดหน้าต่างได้เออ
ได้ได้พี่ได้
หน้าต่างกลาง
สวยอ้าวหลง
หยุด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 
หลงหลงไปแล้ว
มาแล้วอยู่ข้างหลัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดดไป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 
โนวันมาวะนะ
เล่นไปเดี๋ยวคอยบล็อกไปบ้านฟ้ากลับบ้านฟ้าให้ เดฟไปเลยเดี๋ยววิ่งออกมาเลยมันเดี๋ยวมันหลอกไฟ
เล่นเปิดประตูเลยประตูขวากลางนะ
โดด
ไม่ได้เปิดนะ
ไม่ต้องเปิดเลย
ไล่มันนะกาย
พับเซฟ
เปิดอยู่เพิ่งเปิด
ไปครับไป
เออพับเซฟไปเลยหลอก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 เข้าบ้านฟ้าได้พับได้เจมบล็อกเลย
งีบ
เอาเซฟเดอะเบสออกเออ
ไปเลยไปเลย
ประตูอยู่ไหนเบน
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่เบน
ขวากลาง70
พับเลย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 เออ
ออกกลางได้โอเค
ไปเลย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 ออกเลย
วิ่งมาวิ่งมา เสร็จป่ะเสร็จเสร็จ ศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
อาทิตย์ อาทิตย์4 เมตร
ตัวเดินดินกินข้าวแกงนะไอสัตว์
<laughs>
แต้มเยอะสุดโหดสุดนะ
เฮ้ย
Save the best for last.